วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสอยู่มากเลยครับ จากซีรีส์เรื่อง
Squid Game
ครับผมจากของ Netflix นะครับผม
เราจะเล่นทั้งหมด10 นาทีนะตามในหนังเลยเล่นทั้งหมด10 นาทีใครหักก็โดนอ่ะเอา
หนึ่งสองสาม
อุ้ย
ทิ้งเหรอ อันนี้เป็นเวลา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาพบกับพวกเรา i4
ไอ 4Here
ผมบอสนะครับ
ผมมินครับผม
ผมเจมส์ครับ
ผมตีใหญ่ครับ
วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสอยู่มากเลยครับ จากซีรีส์เรื่อง
Squid Game
ครับผมจากของ Netflix นะครับผม อันนี้เราจะมาเล่นเกมแกะน้ำตาลครับเป็นเกมที่ 2 ของในซีรีส์เรื่องนี้ครับผม
และนี่ก็เป็นแผ่นน้ำตาลนะครับที่พวกเราได้ทำกันตอนเช้านะครับ
งั้นเราไปดูวิธีการทำกันก่อนเลยครับผม
เลย
ก็วิธีการทำขนมน้ำตาลนะครับง่ายๆเลยไม่ยากนะครับอันดับแรกก็ต้องมีน้ำตาลนะครับผมน้ำตาลแล้วก็เบกกิ้งโซดา
ตัวเองปิดสัญญาณแล้วออกไปไหน
กระบวย
เดี๋ยวนี้ต้องมีแอปติดตามแล้ว
ตะเกียบแล้วก็ถุงอลูมิเนียมนะครับหรือฟอยล์นะแล้วก็นี่ตัวปั๊มต่างๆนะครับแล้วแต่คนจะชอบนะครับผมก็อันดับแรกก็เปิดไฟแต่ใช้ไฟอ่อนนะครับเดี๋ยวน้ำตาลไหม้ ช้อนนึงครับผม คนไปเรื่อยๆนะฮะ จริงๆก็ลองถูกลองถูก
ลองผิดลองถูก
ลองผิดลองถูกอ๋อใช่มาพอสมควรแล้วนะครับมันเป็นมุก ครับเบกกิ้งโซดาลงมาครับ
อ๋อ
ทำไมไม่มาใกล้ๆล่ะท่านผู้ชม
พอ
แผ่นเล็กไปป่ะ
ไม่เป็นไร เฮ้ยแล้วเราก็ทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่ง
A few moments later.
นี่ครับ
เฮ้ยมันพองอ่ะมันไหลอ่ะ เฮ้ยลมพัดอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับกติกาเกมของเราก็คือเดี๋ยวเราจะจับสุ่มจับแผ่นน้ำตาลคนละ2 อัน เดี๋ยวเราจะสุ่มจับก่อนมา
ครับผม
เลือกกัน
ใครก่อนนะ
เลือกไปเลย
เลือกเลยมา
เอาอันนี้ก็ได้อ่ะอันนี้กับอันนี้
อันนี้ อันนี้กับอันนี้
ใครจะได้ยากวะ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับอย่างนี้
นี่อันนี้
มาเปิดพร้อมกันเลยไหมเปิดหรือเปิดไปเลย
เอาเปิดเทียนก่อนเปิดเทียนก่อน
เปิดทีกัน
เปิดเทียนก่อนครับ
หนึ่งสองสาม
ตั้ม เอา
เอามาถึงก็หักแล้ว
เฮ้ยได้กิฟต์
เอาหักแล้วหักแล้วหักแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไม่เป็นไร
ทำตามรอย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 
สุ่มเลยสุ่มเลย สุ่ม
โอเคโอเค
แล้วก็
อีกอัน
ไอ้
ส้ม
หนึ่งสองสาม
อ่า
เอ้าได้ทำกัน
ทำไมได้แต่อันยากๆวะ อ่ะทำไมได้แต่อันยากๆ
นี่ครับ โชคด
โอเค
มา
ี
โอเคผมจะเริ่มจับเวลาแล้วนะครับตอนนี้
เราจะเล่นทั้งหมด10 นาทีนะ
โอเคครับ
ตามในหนังเลยเล่นทั้งหมด10 นาที
10 นาที
ใครหักก็โดนอ่ะเอา
หนึ่งสองสามอ่ะจับเวลาแล้วนะครับตอนนี้
จับเวลาแล้วครับ
อุ้ยอะอะไรอะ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 
นะครับ
อะไร อะไร
โอ้ย
เอ้ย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 
เกือบ
เอ้ยเอ้ยเฮ้ย ยัง ในหนังมันมีฉากเลียด้วยนะ
ใครเลียก็เลียเลยเลียบ่อย
ส่วนผมว่าผมจะได้แล้วครับท่านผู้ชม
เราจะได้แล้ว
นี่ผมหัก
เออไกลละไกลละ
เอ้ยเสร็จไปแล้วหนึ่งครับผม
เฮ้ยเอาง่ายจังหวะ
เข็มมัน
เอ้ย
ไม่ใช่
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มือว่ะ
ได้อยู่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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องใช้แล้วครับเข็ม
อันนี้ยากเหมือนกันนะเนี่ย
ยากมากยากมาก
เสร็จแล้วครับชนะแล้วครับนี่นะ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 ครับ
เฮ้ย เฮ้ยมันเร็วจังอ่ะ
นี่อย่างเร็วอ่ะ
นี่นะครับนี่นะครับ อันนี้นะครับไม่แตกสักอันนะครับผม
เฮ้ย
มันง่ายจังวะ
มันง่ายจังอ่ะ
เร็ว
คุณโกงวะเนี่ย
โกงอะไรคือสุ่มเหมือนกันหมดว่ะ
โกงไหมเนี่ย โกงไหมเนี่ย
นี่นะครับวิปครีมกับซอสมะเขือเทศครับรออยู่นะครับใครแพ้นะครับผมโปะเลยนะผมโปะเลยนะ
โอ้ยยอมหรอก
ไม่ยอมหรอกไม่ยอมหรอกผมอะ ผมไม่ยอมหรอก
เฮ้ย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 
อะไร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 
เหี้ยแล้ว อุ้ย
เรียบร้อย เฮ้ยคุณมีโอกาสเลย
มันไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่
เข็มหักเข็มหัก
เอ้า
เก็บให้เก็บให้นี่
ได้แล้วครับหนึ่ง
โอเค
ไหนโชว์
ต้องโชว์ต้องโชว์
กล้อง ไม่ได้สักอันเลยเนี่ย
ทำไมโดนอยู่คนเดียวอ่ะ อะไรเนี่ยโอ้โห โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยคุณแพ้แล้วคุณเตรียม
นี่นะ บอสโดน
อันนี้อะไรอ่ะ วงลีเหรอ
วงลีนี่ครับ ทำอะไรอ่ะ
รอไงรอไงเผื่อคุณโดนลงโทษ
ไม่เอาให้เสร็จเอาให้เสร็จ
ผมเหลืออันนึงผมเหลืออันนึง
ตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีแล้วนะครับจะหมดแล้ว
ไหน 3 นาทีไหน3 นาที
จะหมดแล้วนะครับจะหมดแล้วนะครับ
ทำไมมีผมทำไมพี่โดนอยู่คนเดียวอ่ะ
เอา ก็คุณทำแตกอ่ะ
อันนี้หนามากเลยนะเนี่ย
เอาคุณทำยังไงครับเอานี่เสร็จยัง
จะทันไหมเนี่ย
เอ้ยยังไม่กลมยังไม่กลมยังไม่กลม
นี่ไง
ยังไม่กลม
เกือบ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย สนุกใช่ไหม
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ อันนี้มันผิดสองอันมันเรื่องเดิมมะเขือเทศแต่อันนี้ผิดแค่เดียว
ดูโดนแล้วไม่รู้
อันนี้ผิดแค่เดียว
เอานี่เสร็จไปแล้วครับพี่ใหญ่ทำแตกไปหนึ่ง
เฮ้ยแตกอะไร
ไหน
อันไหนอันไหน
ไหนอันอ่ะ
เอ้าอันหายไปไหนอ่ะ
ไหนอัน
ไหนอ่ะ
ไหนอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวมานี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปกล้อง
หายไปไหนอ่ะ
โดนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โดน
ไปกล้อง
อยู่ไหน
โดน
หายไม่เห็นมีมานี่มานี่อย่าเอาน้องกล้อง
เอามานี่ มานี่มานี่ไหนไหนไหน
นี่มานี่
ของกูหายนะ
ไหนของคุณอ่ะไหน ไหนของคุณ
มานี่มานี่แล้ว
ไหน อะไรของคุณอะไรของคุณ
ไหน นี่ผมมีสองอันนี่ไง
ไหนคุณ
ทำไมหายไปไหน
หายอ่ะ
ไม่มี
หายไปไหนทำแตกเอาไปทิ้งเหรอ
ไหนไหน
เล่นอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะเดี๋ยว
ได้ยัง
ยังเฮ้ยหมดเวลายัง
คุณต้องโดนสิ
หมดเวลายัง
หัวหน้าหัวหน้า
หมด
โอ้โหเฮ้ย
เวลาหมดยัง
เวลาเหลือเวลากี่ที
หมดแล้ว หมดเวลาแล้วครับหมดเวลาแล้วครับตอนนี้หมดเวลาแล้วครับหมดเวลาแล้วครับหมดเวลาแล้วครับ
อ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
โอเค เกมจบแล้วครับ
เฮ้ยตอนนี้แยกย้ายไปล้างไปแยกย้ายไปล้างหน้า
ตอนนี้เกมจบแล้วครับ
เดี๋ยว
ก่อนครับ
เดี๋ยว
ขอเวลา
ตอนนี้เกมจบแล้วครับ เออเวลาเวลา
ใหญ่แม่งโอ้โห นี่จะเล่นกันอย่างเดียวเลยเนี่ยโอ้โหรู้กัน
และตอนนี้ผลการแข่งขันก็ออกมาแล้วนะครับผม
ครับผม
ใครแพ้
นี่ก่อนเลยครับแพ้คนแรก
นี่ครับเขาโดนคนแรกเลยนะครับ
เละ
แพ้คนแรก
ผม
ก็เละสุดอ่ะตอนเนี้ยแต่คนเนี้ยตัวแกล้งเลยแกล้งทุกคน
ไม่ใช่ตัวแก้เลย หาของตัวเองไม่เจอหา
แกล้งทุกคน
เขา
ของตัวเอง
แกล้ง
ทำหาย
ไม่เจอ
ทุกคนทำหายแล้วก็จะแกล้งคนอื่นเขาอีก
ครับผม แล้วผู้ชนะ
คนที่ทำรอด
เอานี่ไงนี่ไงเอามาจากไหนอ่ะ
นะครับ
เอา
หาเจอเฮ้ยนี่
ได้ไงอ่ะไม่เจอ โอ้
ส่วนผู้ชนะโชว์
รวม
อันนี้ครับนี่ผมก็เป็นผู้ชนะคนแรกเลย
หน่อยผู้ชนะ
เขาจะรอดอะดิ
ครับผม
ส่วนผม
ถ้าเป็นในหนังก็รอดอะดิ
ใช่จริงๆจริงๆผมต้องรอดนะครับผม
ทำผ่านอันนึงแล้วก็ทำแตกอันนึงครับผม
แล้วทำไมโดนอ่ะ
ก็เพราะทำแตกอันนึงไง
<laughs> โอเคครับ
โอเคครับ
และตอนนี้นะพวกผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ
ครับ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับ
ครับยังไงอย่าลืม
ใช่ครับ
พวกเรา i4 Here ด้วยนะครับบายครับ
ไอโฟเฮียด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ